ครับสวัสดีครับผมพบกับ Siam-motorsport อีกแล้วนะครับวันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาอินเตอร์บวมท่ออินเตอร์รั่วแตกมาดูทางนี้นะครับ
เรียกได้ว่ามือใหม่อยากเปลี่ยนเซียนอยู่แล้วอยากซื้อต้องดูคลิปนี้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้นะคะก็เราก็จะพามาดูนะคะสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้ออินเตอร์เนาะแต่ว่ายังสับสนอยู่ว่าเราจะซื้ออินเตอร์แบบไหนดีอินเตอร์เราจะต้องซื้อส่วนไหนก่อนหรือว่าซื้อทั้งชุดได้เลยไหม
ซื้อแบบไหน ซื้อท่อแบบไหนซื้ออินเตอร์แบบไหน
ใช่วันนี้นะคะเราจะพามาดูตัวอย่างของอินเตอร์ในรถ Isuzu D-Max นะคะรุ่น 1.9 แล้วก็ D-Max 3000 นะคะเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น 1.9 นะครับผม Blue Power นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่เห็นเลยนะครับก็มีเปลี่ยนท่อแทนอินเตอร์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นท่ออินเตอร์เดิมนะครับ
อันนี้เป็นท่อแทนแบบไหนคะต้อง
เป็นท่อแทนแบบอลูมิเนียมครับเป็น anodize ไทเทครับผม
สีออกทองทองเนาะ
ใช่ครับ
จะเป็นเนื้อทรายแบนเฟกแบบนี้สวยงามนะคะเป็นแบบดัดลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการติดตั้งท่อแทนยางนะคะในรถบริเวณเดิมของท่อยางของรถเลยนะคะอันนี้ก็
ครับ 1.9 ก็ต่อจากลิ้นนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตัวเหล็กดำตัวแขนนี้นะครับผม
รถที่มันเกิดการ modify ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความร้อนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็บูทเพิ่มขึ้นแนะนำว่าลูกค้าควรจะเปลี่ยนท่อแทนแบบนี้นะคะเพื่อที่จะลดปัญหาท่อยางแบบนี้นะคะรั่วบวมแตกนะคะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับคันนี้นะครับที่เห็นนะครับก็จะเป็น intercooler นะครับสำเร็จรูปนะครับตรงรุ่นนะครับของ 1.9 ครับก็ตัวนี้จะเป็นอินเตอร์แทนเดิมแทนเดิมยังไงก็คือเอามาใส่ตรงแทนอินเตอร์เดิมปุ๊บตรงนี้แล้วก็เรามีท่อยางให้นะครับ ต่อกับแขนดำนะแขนดำก็เนี่ยเหมือนกับตรงนี้
โดยที่ ใช่
ตัวนี้ก็ไม่ต้องดัดแปลง
ตรงรุ่นใส่ได้เลย
หรือเจาะอะไรเพิ่มนะครับผม
นะคะ
ก็แค่ทำหูยึดน็อตครับใส่ได้เลยครับใส่ง่ายๆครับ
ใช่ซึ่งอินเตอร์แบบนี้นะคะเราเรียกว่าอินเตอร์เชื่อมเขานะคะมันก็จะมีของเราเนาะมีทั้งแบรนด์เฟกแล้วก็ SMT เนาะตัวที่ขายดีเลยก็จะเป็นของเฟกถ้าเป็นอินเตอร์เชื่อมเขาของแบรนด์เฟกนะคะเราจะแถมท่อยางที่เป็นท่อยางดำโปรแดกนะคะที่ใช้สำหรับรถที่ใช้ในสนามแข่งใช่ซึ่งรถคันนี้ของเรา
รถแข่ง
รถแข่งคันนี้ของเรานะคะก็ใช้ท่อยางโปรแดกแล้วก็เข็มขัดสปริงสำหรับรถแข่งโดยเฉพาะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่ราคาของอุปกรณ์แต่ละส่วนแต่ละชิ้นนะคะ
ครับ ท่ออินเตอร์เดิมนะครับก็จะมีแบบดัดนะครับแบบควันนะครับแล้วก็แบบดัด anodize ตัวเทตัวนี้นะครับที่ใส่อยู่นะครับตัวนี้สีทองนะครับก็ถ้าแบบดัดอลูมิเนียมนะครับก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทพันต้นๆนะครับทั้งงานดัดและงานควันนะครับส่วนงาน anodize ที่เป็นตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 2,000 นิดๆครับ 2,000 กว่าบาทไม่แพงครับผม
2,000 นิดๆ 2,000 กว่าบาทอันนี้ก็จะได้กี่ชิ้น
ก็จะได้ฝั่งไอดีนะครับแล้วก็ฝั่งไอเสียนะครับผมครับผม
แล้วก็ได้ท่อยางเข็มขัดด้วยใช่ค่ะแล้วก็มาที่อินเตอร์เชื่อมเขาของเฟกและ
ใช่ครับ
SMT อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะต้อง
ก็ของถ้าเป็นของ SMT เชื่อมเขาก็อยู่ 3,000 กว่าบาทนะครับผมเฟกก็จะมา 4,000 กว่าบาทต่างกันไม่เยอะมากครับผมตัวนี้นะครับรับประกันตลอดอยู่การใช้งานด้วยนะครับตัวนี้
เดี๋ยวพาไปดูที่คันโน้นดีกว่า
ตัวนี้เป็นชุดอินเตอร์เป็นชุดใหญ่นะครับชุดอินเตอร์ควันเชื่อมปากตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะเป็นตัวตัดลิ้นนะครับตัวนี้เราไม่ได้ขายนะครับถ้าเป็นรถเดิมๆก็จะเป็นท่ออินเตอร์แบบโค้งนะครับโค้งมันที่ท่ออินเตอร์ตรงนี้
ใช่
เข้าเป็นลิ้นเดิมทำไม่ต้องแปลงไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย
ต่อไปค่ะ
ครับก็จะมีจะเป็นชุดก็จะมีท่อข้างบนนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็นอินเตอร์เลยนะครับเป็นอินเตอร์ของเฟกนะครับอันนี้เป็นตัวเก่าเนาะก็จะเป็นท่อนะครับเชื่อมขึ้นมาถึงท่อนข้างบนนี้เลยครับก็จะไม่มีแท่งเหล็กดำในตัวอย่าง 1.9 เลยนะครับ
มาดูราคาของกันนะคะต้อง
ตัวชุดอินเตอร์ควันเชื่อมปากนะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดอินเตอร์ยกชุดเนาะครับก็จะถ้าเป็นตัวของ SMT นะครับก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทส่วนต้นๆนะไม่แพงนะครับตัวนี้
ค่ะ
ก็พร้อมกองเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ Interflex นะครับก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับไม่แพงตัวนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะก็ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะส่งฟรีด้วยอะไรด้วยครับ
ค่ะ มันก็จะต่างกันเรื่องของดีไซน์เรื่องการรับบูธแล้วก็ขนาดการรับประกันแล้วก็ของแถมในชุดประมาณนี้ค่ะใช่ซึ่งถ้าเป็นของ
ใช่ครับผม ครับ
สยามนะเราก็จะแถมเป็นท่อยาง เฟกสีฟ้ากับเข็มขัดแบบหูตันของเฟกนะคะซึ่งจะราคาถูกกว่า
ครับผม เข็มขัดสปริงนะครับแล้วก็ท่อยางที่เป็น
ใช่เข็มขัดสปริงแล้วทีนี้
สาเฟกโปรแดกครับ
ก็ต้องทำให้ลูกค้าเห็นแหละว่ามันต่างกันยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มากันที่ส่วนสุดท้ายนะคะเรื่องของท่อยางแล้วก็เข็มขัดเนาะที่แถมในชุดโอเค
ครับผมถ้าเป็นชุดอินเตอร์ธรรมดาของ SMT นะครับก็จะมีตัวท่อยางที่เป็นเฟกนะครับตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับแถมไปให้นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเป็นของเฟกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเฟกโปรแดกนะครับ
ค่ะ
เรามาพูดถึงความแตกต่างกันนะครับว่าตัวนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับดูใกล้ๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าใบนะครับซึ่งมีหลายชั้นมากกว่านะครับเมื่อเทียบกับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวเนื้อซิลิโคนเนี่ยครับแตกต่างอย่างได้ชัดครับมันจะแข็งกว่ากันเยอะนะครับนี่นะตัวนี้สามารถนะครับรับ boost ได้ถึง100 ปอนด์นะครับก็เราใช้ในรถแข่งของเราอยู่แล้วด้วยนะครับสบายเวลา
ใช่เป็นร้อยเลย
boost เยอะไม่แตกง่ายนะครับผม
ใช่สบายใจใช้ยาวๆไปเลยตัวนี้
ครับผม
โอเคต่อมานะคะมาดูกันที่เข็มขัดนะคะเข็มขัดที่มาแนะนำวันนี้นะคะก็จะมีด้วยกันถึง3แบบนะคะเอาแบบแรกแบบธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดนะคะตรงนี้มันจะเป็นกลวงๆนะคะอันนี้ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะโอเคมันจะเป็นกลวงๆแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าจับต้องลองจับดู
บางกว่าของเฟกเยอะนะครับผมแล้วก็เนื้อก็ค่อนข้างต่างกันนะครับคนละโทนกันเลยสีนิ่มอยู่แล้วครับสบายๆครับ
บีบได้ไหม ดูดิ บีบใช่
แค่มือบีบก็นิ่มแล้วครับเนี่ย
มาดูที่ของเฟกนะคะของเฟกก็จะมีถึง2แบบด้วยกันนะคะเข็มขัดก็จะมีแบบเข็มขัดสแตนเลสหูตันแบบนี้นะคะเห็นไหมคะต้องอธิบายค่ะว่าเป็นยังไง
ก็ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันนะครับหูตันก็คือมันรับแรงกด ได้เยอะกว่านะครับผมซึ่งเป็นหูตันเรากดเข้าไปเงี้ย เรารัดไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ครับมันจะไม่บีบเพราะมันมีอลูมิเนียมเนี่ยตันอยู่ข้างในนะครับมันจะไม่ทำให้ตัวนี้บีบแน่นอนนะครับผมแล้วก็ความแข็งแรงครับเนี่ยแข็งเลยครับ เนี่ยครับ
ลองบีบเทียบกับตัวนี้ดู
ดูตัวนี้นะ สองมือ1 2 3นี่ นะครับ นี่
นี่นะคะออกแรงจนแขนสั่นแล้ว
อันนี้แข็งกว่าเยอะอันนี้นิ่มๆเลยอันนี้อ่ะ
และแบบสุดท้ายนะคะอันนี้เรียกว่าพรีเมียมเลยเป็นของแนะนำของร้านเรานะคะก็จะเป็นเข็มขัดพิเศษแบบสปริงนะคะ
ตัวนี้ครับมันพิเศษตรงที่ว่ามันกันคลายเพราะตัวนี้มันเป็นหัวสปริงนะครับ
ใช่
เราใช้ไปนานๆท่อยางยืดหรืออะไรเงี้ย โดนความร้อนเลยฮะแต่ตัวนี้มันไม่ยืดตามนะครับ
ใช่เวลาที่รถทำบูทเยอะๆหรือว่ามีความร้อนเยอะๆแล้วท่อยางอะค่ะมันเกิดการหดตัวมันไม่พอดีทำให้สปริงตัวเนี้ยมันก็จะรัดเข้าไปใช่โดยถ้าเป็นเข็มขัดธรรมดาทั่วไปเนาะ
จะไม่หลุดง่าย รัดไว้อยู่ มันก็จะอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นเลย
พอ อยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นเลยมันก็จะไม่มีการยืดหรือว่าหดตัวตาม
ใช่ครับ
ใช่ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าจบปัญหาเลยถ้าแนะนำให้ซื้อก็แนะนำเป็นตัวสปริงมาเลยดีกว่าจบ
ครับ
แล้วก็เป็นท่อยางจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงก็เอาตัวดีๆไปใช้ยาวๆเลย
ตัวนี้ก็ประมาณ100 กว่าบาทครับไม่แพง
ใช่100 กว่าบาทไม่แพงค่ะเป็นของเฟกของร้านเรานะคะมีขายที่เราที่เดียวเนาะ
ครับ ครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับสั่งซื้อชุดอินเตอร์ท่ออินเตอร์นะครับ intercooler ครับก็สอบถามเข้ามาในเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ใน Line แอดก็ได้ @siam5 นะครับผมแล้วก็ซื้อผ่านทาง Shopee
Shopee ใช่ช่วงนี้เรามีร้าน Shopee ของเราแล้วนะคะสะดวกต่อการสั่งซื้อสินค้าของเรามากเลยเนาะถ้าลูกค้าอยากเก็บปลายทางอ่ะตอนนี้กดเข้าไปสั่งซื้อแล้วเก็บปลายทางได้เลย
นะครับ ใช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ